วันนี้เราจะมาตำน้ำพริกปลาร้ากันนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวมากินข้าวกันนะคะ นี่ปลาร้าค่ะ ปลาร้าปลากระดี หอม ต้มเสร็จแล้วก็เนื้อก็ละลายหมดละเนื้อปลากระดีมันมีไม่เยอะ เดี๋ยวเราหล่นปลาร้าเสร็จแล้วเราก็ มา คั่วพริกกันต่อคั่วพริกคั่วหอมกระเทียม จะได้หอมๆปลานิดไม่ใช่ปิ้งใช้คั่วเอา นี่เราก็มาพักไว้ค่ะแล้วก็ลงกระทะ แล้วก็จะมีพริกจินดาเม็ดใหญ่ หอมแดง อันนี้กระเทียม กระเทียมลงกระเทียมให้ คั่วให้สุกหอมหอม แค่นี้ก็หอมแล้ว นี่ก็พอแล้วค่ะ สุกแล้ว หอมก็นิ่มแล้วหอมกระเทียมนิ่ม นี่ค่ะหอมมากเลยหอมหอม น้ำพริกของเราก็แหลกแล้วค่ะ อันนี้ก็จะใส่ชูรสลงไปหน่อยนึงก่อนค่ะชูรส น้ำมะนาว น้ำปลาร้า ปลาร้าปลากระดี